สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ วันนี้เวลา 20 นาฬิกานะครับ ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ผมตื่นขึ้นมานะครับ พร้อมกับเสียงท้องที่ร้องนะครับ หิวข้าวมาก ผมจึงตัดสินใจนะครับ เดินไปหน้าเซเว่นครับ ซึ่งหน้าเซเว่นนั้นมีชายสี่หมี่เกี๊ยวครับ แต่ทันใดนั้นนะครับ ผมก็ได้เดินเข้าไปในเซเว่นนะครับ และผมก็ได้พบกับ ไอศครีมเวียเนต้านะครับ ก็เป็นไอศครีมยุค 90 นะครับ ก็โอ้โห พอเจอแล้วผมตกใจเลยครับ ก็เนี่ยครับไอศครีมเวียเนต้านะครับ ก็พี่พนักงานเขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะบอกว่า ข้อแนะนำในการใช้ถุง 7-Eleven Cool Max นะครับ <laughs> Cool Pack นะครับ ก็โอ้ช่างมันเถอะขี้เกียจอ่าน ยังไงก็ใช้เป็นอยู่แล้วตอนเรียนสุขศึกษา ถุงเก็บความเย็นนะครับ เช็ด พอแกะมานะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับไอศครีมเวเนต้าครับ ผมจำหน้าตาไม่ได้แล้วนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแต่ว่ารู้แต่ว่ามันมีความไฮโซอะไรประมาณนี้ครับ แต่ โหตอนนั้นผมอายุยังเรียนประถมอยู่เลยอะ ตอนเด็กรู้สึกว่ากล่องมันใหญ่นะครับ แต่ว่าการที่เราเป็นเด็กด้วยมั้งพอจับอะไรที่มันรู้สึกมันใหญ่พอเราอายุพอเราโตขึ้นมาปุ๊บไซส์กล่องมันคงเท่าเดิมแหละผมว่าโอเคครับเดี๋ยวเราไลฟ์สาระเรามาดูเลยดีกว่า ก็เนี่ยครับเป็น เวเนต้าตัว original นะครับ คุณค่าทางโภชนาการนะครับ ให้พลังงาน 680 กิโลแคลอรี่นะครับ มีน้ำตาล 64 กรัม ไขมัน 40 กรัมครับ โซเดียม 60 มิลลิกรัมครับช่างมันครับ ไม่ต้องสนครับอ้วนไม่อ้วนช่างมันครับ เรามาแกะกันเลยดีกว่า ก็มีปริมาณ 650 มิลลิลิตรนะครับ รส original จะเป็นวานิลานะครับ โอเคครับ ความอร่อยที่แมวยังอยากกิน รู้จักเวเนต้าไหมเราเกิดทันไหมเรา สำหรับไอศครีมเวเนต้านะครับ ก็ ในยุคสมัยก่อนก็จะเป็นไอศครีมที่เป็นใหญ่ๆนะครับ ต้องใช้มีดตัดนะครับ โอเคครับ ใครกินก็อยากจะรีวิวครับ แต่ผมอยากจะ พูดถึงความน้อยเนื้อต่ำใจของผมหน่อยนะครับ ก็เนื่องจากมันเป็นไอศครีมยุค 90 นะครับ ตอนนั้นผมก็ยังเด็กๆอยู่นะครับ ก็ความรู้สึกนะครับ คือไอติมนะครับ มันราคาร้อยเกือบ200ครับ ซึ่งเราตอนเด็กๆครับ พ่อแม่คงไม่ซื้อให้กินหรอกครับไอศครีมราคา100 200ผมอาจจะแกะไม่สวยนะครับ ผมฉีกดีๆกัน ใช่ครับ ราคาไอติม100-200แล้วแต่ก่อนนะครับ มันไม่ได้หาซื้อง่ายๆเหมือนเดี๋ยวนี้ครับ มันไม่ได้หาซื้อได้เหมือนไปเซเว่นปุ๊บมีให้ซื้อเลยครับ การที่เราจะซื้อไอติมพวกนี้ได้นะครับ เราต้องไปเดินห้างครับ แล้วผมเป็นเด็กต่างจังหวัดครับ ตอนนั้นก็ห้างก็มีแค่ห้างประจำจังหวัดนะครับ ไปถึงทีไรเนี่ยก็จะของหมดนะครับ แล้วก็ ผู้ปกครองก็ไม่ให้กินครับ พอจะได้กินก็หมดครับ สิ่งเดียวที่พึ่งทางใจก็คือรถไอศครีมครับที่มันวิ่งผ่านมา แต่พอมันผ่านมาถึงหน้าบ้านเราก็ไม่เคยเหลือมาให้เราได้กินสักทีนะครับ ตอนเด็กจำได้ว่า <laughs> เคยกินแค่ครั้งเดียวนะครับ แบบชิ้นเล็กๆเลยครับ ผมอาจจะแกะไม่สวยเท่าไหร่ครับ ก็ตอนเด็กๆมันเป็นรสชาติที่มันตอนเด็กๆครับ กินของหวานอะไรก็อร่อยครับ สปอย มันก็อร่อยหมดครับ ของหวานตอนเด็กก็ แค่เห็นก็รู้สึกว่ามัน คิดถึงตอนสมัยวัยยังเด็กเลยอ่ะ มันย้อนวัยไปสมัยยังเด็กเลยโอ้โหนานมากเลยครับ ตั้งแต่สมัย10 ขวบมั้ง โอเค เดี๋ยวเรามากินดีกว่า เต้งครับ ขอมีดหน่อย ข้ามเขา มันใช้ได้ไหมเนี่ย เอามีดดีๆ เอ้ย อันนี้อย่าโยนนะ ไม่ผ่าน โยนมาเหมือนเป็นประจำเลย โอเคครับ เราได้อุปกรณ์แล้ว เดี๋ยวเรามา ตัดดีกว่าครับ เดี๋ยวเราให้เพื่อนดูครับ เนี่ยครับ ไอศครีมเวเนต้า ยังไม่ได้กินเลยนะครับ หมุนเยอะจะหล่นก่อน แค่เห็นก็รู้สึกถึงความหลังแล้วครับ แต่จริงๆนะ คือตอนเด็กๆ ตัวเราเล็กด้วยมั้ง เรารู้สึกเหมือนไอศครีมมันชิ้นใหญ่มาก มันจะเป็นแบบใหญ่ๆ จับเต็มคำ แต่พอตอนโตมามันจับเล็ก ตอนเด็กฝ่ามือเราอาจจะ เล็กด้วยแหละ แต่ก็ช่างมันครับ เอาด้านที่สวยก่อนเลยแล้วกัน ของไม่สวยเก็บไว้ให้เมียกินครับ ผมหั่นแบบไอ้นี่ไปมาเนี่ย โอเค ก็ไอศครีมเมต้าจะเป็นไอศครีมรสวานิลานะครับ ที่เป็นไส้ช็อกโกแลตนะครับ รสชาตินี่ก็ตอนเด็กก็ไม่รู้ครับ คือตอนเด็กๆคือใครๆก็รู้ครับว่าใครได้กินเนี่ยคือมันเป็นไฮโซมากครับ มันจะมีความเป็นไฮโซของมันนะครับ ไอศครีมตัวนี้ครับ
เมื่อรู้สึกมันเคี้ยว คุณคงอดใจไม่อยู่ เหมือนเมื่อคุณเห็นคลื่นนุ่มๆของไอศกรีมเวียเนต้า สลับชั้นช็อกโกแลตหนากรอบขึ้น วอลเวียเนต้าใหม่ นุ่มจนอยากลิ้มลอง
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมเลยดีกว่า นี่ครับไอศครีมเขาหั่นมาจะหน้าตาอย่างนี้ ตรงนี้ถุงเก็บความเย็นก็ไม่ได้เก็บดีอะไรนะครับ มันไม่ใช้น้ำแข็งแห้งโอเคครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย โอเคครับ มันไม่หวานมากครับ อร่อย ตัวนี้อร่อยมากเลย แล้วก็ช็อกโกแลตกรอบมากครับ จำรสชาติตอนวัยเด็กไม่ได้แล้ว แต่ว่า มันก็คงเป็น feeling ดีครับ เพราะได้กินอะไรที่มันเหมือนตอนเด็กครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่เคยแบบยุค 90 นะครับ รับรองฟินแน่นอนครับ กับเจ้าไอศกรีมตัวนี้นะครับ กินต่อเนาะ มันกรอบหวานด้วย แต่ไม่หวานมากครับ เหมือนตอนเด็กๆมันจะหวานกว่านี้นะ ก็อร่อยครับ กินได้ครับ แคลเยอะหน่อยอย่าไปสนครับ ใครที่เกิดทันยุค 90 นะครับ ก็กินแล้วฟินแน่นอนครับ ส่วนใครที่ ไม่ได้ทันยุค 90 เนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามันเฉยๆนะครับ ไอติมสมัยนี้มันมีอร่อยเยอะครับ พวกไอติม พวกโฮเกนดาร์ส พวกอะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้าใครที่เกิดยุค 90 ก็ตัวนี้ครับ ฟินแน่นอนครับ ส่วนใครที่อยากจะกินนะครับ ก็เนี่ยครับ วันนี้วันที่ 4 นะครับ เห็นตัวนี้มันรู้สึกมันจะเปิดตัววันที่ 5 เนี่ยมั้ง เปิดตัววันแรกวันพรุ่งนี้ครับ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ก็โอเคครับ ใครสนใจอยากไปกินก็ไปหาได้นะครับ ตาม 7-Eleven นะครับ ไม่ลำบากเหมือนสมัยก่อนเลยนะครับ ต้องไปเสี่ยงดวงลุ้นรอกาชากับรถนะครับ ว่ารถไอติมวอลเนี่ยมันจะหมดไหม ไปห้างเนี่ยผู้ปกครองก็ไม่ซื้อให้กินนะครับ ก็โอเคครับ ครั้งนี้ได้มีโอกาสกินแล้วก็กินคนเดียวชิ้นนี้หมดแน่นอนครับ โอเคครับ งั้นก็จบรีวิวเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ บ๊ายบาย